สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวให้พิธีกรนะครับ บอกกับสถานที่ให้กับผู้ชมก่อนนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านถ้ำนะครับกับจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวเราไปขึ้นไปตามล่าเลขเด็ดกันข้างบนจะมี แม่โบกี้แล้วก็มีกุมารนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนถ้ำกัน
ทุกคนนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ วัด อะไรนะ
บ้านถ้ำ
วัดบ้านถ้ำนะครับ ที่ตำนานที่มีอยู่บอกว่าเขามี นะครับ นางบัวขี้นะครับ ที่มีขุนแผนนะครับจำได้ไหมงวดที่ครั้งที่แล้วได้ดูขุนแผนไหมครับ เรื่องนางวันทองที่ขุนแผนนะครับเขาจะมาที่ถ้ำไม่ใช่มาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะเอา เหมือนแบบเอานางบัวขี้เนี่ยมาเป็นเมีย นะครับ แล้วก็นางบัวขี้เนี่ย นะครับ ก็ได้เกิดบุตรชายคนหนึ่ง นะครับ แต่ประมาณได้7 เดือนนะครับ นางบัวขี้เนี่ย ขุนแผนนะก็เอานางบัวขี้เนี่ยไป เหมือนไปทำกุมารนะครับ นะสถานที่อย่างนี้ครับ นางบัวขี้เนี่ยก็จะบอกกับ เหมือนตัวเองว่า ฉันจะตายที่นี่ฉันจะอยู่ตรงนี้ไปตลอดชีวิตนะครับ ก็เขาก็เล่าตำนานว่าตรงนี้ครับ คือสถานที่นางบัวขี้ อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือวัดถ้ำมังกรโอ้ยเหนื่อย มีประมาณ200กว่าขั้นนะครับ ทุกคน เดี๋ยว ใครเข้ามาแล้วอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ ทุกคน คนละ1แชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ครับงวดก่อนเห็นเขาบอกว่าให้ถูก3ตัวตรงนะครับ นะงวดนี้อาจารย์ก็เลยจะพามาที่วัดถ้ำนะครับ ใครแชร์ขอให้รวยครับ โอ้ย เหนื่อยจริงๆทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน นะครับ วันนี้อาจจะมาเร็วหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า วัดเนี่ยนะครับ ปิดประมาณสัก 5-6 โมงเนาะ เหนื่อยว่ะ เดี๋ยว นี่ทุกคนสวยงามมากครับวัด นะ เห็นไหมครับข้างหน้านะครับเป็นปากมังกรซึ่งวัดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าประวัติให้นิดนึงครับ เมื่อ วัดนี้นะครับสร้างประมาณ 2542 นะครับมีเศรษฐีหนึ่ง ที่อยู่กาญจนบุรีเนี่ยนะครับที่เขามา สร้าง นะครับแล้วก็รูปปั้นนางบัวขี้เนี่ยอยู่ดีๆอะครับ ชาวบ้านเนี่ย ไม่ได้ปั้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ปั้นขึ้นมาเองนะครับแต่คือเกิดจากที่ว่า หินนั้นมันย้อยลงมานะครับแล้วเขาเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นนางบัวขี้นะครับ จากเป็นตำนานก็จริงนะครับแต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าสถานที่ตรงนี้ มีนางบัวขี้อยู่จริงๆครับทุกคน นะครับ ดูกันไหมครับนางบัวขี้เหนื่อยไหมครับเหนื่อยสิ เฮ้ย200ก็ขั้นเนี่ย นะครับทุกคน ช่วยกันแชร์ก่อนอาจารย์เหนื่อยกว่าพวกคุณอีกเนี่ยเห็นไหม อันนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวอันนี้อาจารย์ขอ เสี่ยงเซียมซีเลย นะครับขอข้างบนก็มีใช่ไหม นี่นะครับทุกคนสวยงามมากครับ วัดชื่ออะไรวะวัดชื่อ
วัดบ้านถ้ำ
วัดบ้านถ้ำนี่วัดบ้านถ้ำเห็นไหม ขอคนละ1แชร์ครับอยู่กาญจนบุรีนะครับซึ่ง ขอคนละ1แชร์ทุกคน คุณผมเชื่อว่านะครับ คุณไม่เหนื่อยหรอกคุณกดแชร์เนี่ยจิ้มนิดเดียวแต่ผมเนี่ยเดินเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมนั่นนะ คือ200ก็ขั้นเนี่ย นะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ย โอ้ย นี่เห็นไหมครับสวยงามมากทุกคนขอคนละแชร์เพิ่มให้อีก8แชร์ขอให้รวยนะ ใครแชร์ให้อาจารย์ขอให้รวยโอ้โห นะครับสวยงามมากจริงๆทุกคนขอใครกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ก่อนนะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตรงนี้เป็นตัวลำมังกรแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นตัวมังกรนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เหนื่อยจริงๆอันนี้เป็นตัวมังกรขอคนละ1แชร์ทุกคนเอาจริงๆผมเชื่อว่าคุณกดไลค์กดแชร์ครับไม่เท่ากับผมเดินขึ้นมาหาลองโบคีที่จะมาเอาเลขให้กับพวกคุณนะ
อันนี้คือประวัติ ของหลวงพ่อส่วนอันนี้ประวัตินางโบกี้
อันนี้เป็นประวัตินะครับนะเขาก็จะมีประวัติ โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจริงๆครับ โอ้ย ชิบหายเถอะ คือเหนื่อยจริงๆทุกคนมันเหมือนมันเดินขึ้นเขาอะดูดิแล้วเป็นปากมังกรนะครับ อ่ะ ช่วยกันแชร์ให้พอครับนะ ไม่ต้องให้กำลังใจผมนะครับช่วยกันแชร์แค่นั้นแหละจบ โอ้ยออกกำลังกายค่ะอาจารย์ออกกำลังกายอะไรล่ะ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ขอพักก่อน ทุกคน ขอคนละ1แชร์พอ ใครแชร์แชร์เพิ่มให้ด้วยนะครับนะไม่ต้องให้กำลังใจผม ผมขอให้แชร์กันเท่านั้นแหละนี่คือกำลังใจสุดยอดของผมละ ไม่มีใครหรอกครับมาล่าเลขเด็ดอย่างผมเนี่ย นะครับ ทั้งขึ้นเขาลงห้วย โอ้โหนี่ยังไม่สุดอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็น วรรณคดีครับเห็นไหมครับขุนแผนรับขวัญ นะครับนี่ นางบัวขี้เขยอ้ายขุนแผนจึงเป่ามน นะครับนี่ แล้วก็คืออาจารย์จะต้องเล่าประวัติก่อนนิดนึงนะครับ โอ้ยเดี๋ยว คือ ขุนแผนนะครับ ทำไมขุนแผนที่จะต้องมาหานางโบกี้คือมันเป็น ยุทธศาสตร์ของในการเมืองตั้งแต่เมื่อตอนนั้นนะครับว่า โอ้ยเดี๋ยว คือจริงๆนะครับเดินขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ผมพูดด้วยเนี่ย มันใช้แรงประมาณ เพิ่มแรงมีประมาณ3 เท่าอะครับ นะครับ คือขุนแผนน่ะ มาต้องการเอาชีวิตของ อะไรนะหารอะไรนะ
อ๋อเขาไม่ได้เอาชีวิตคุณหารครับ แต่เขามาตามหาของสามสิ่ง มี ม้าสีหมอก กุมารทองแล้วก็
เขามาตามขุนแผนนะเขามาตามหา3สิ่งนะครับก็คือ ม้าสีหมอก กุมารทอง นะครับแล้วก็ นั่นแหละนะครับคราวนี้ คือขุนแผนนะเขาก็เลยแบบว่า เนี่ยเห็นไหมเขาก็เลยแบบ มาสู้รบนะครับนะเพื่อที่จะเอา กุมารทองเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่เขาได้นางโบคีเนี่ยเป็นเมีย นะครับเขาเชื่อว่าการที่เขาได้นางโบคีเป็นเมียนะครับเขาจะได้บุตรชายนะครับแล้วคนนี้นางโบคีเนี่ย ครรภ์อายุประมาณสัก7 เดือนนะครับครรภ์อายุประมาณ7 เดือนนะครับแล้วก็ โอ้ย ใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับ โอ้ยโอ้ยจะเป็นลม เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอ พรกับ พระพุทธรูปนะครับซึ่งอยู่ในปากถ้ำ องค์แรกนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับข้าพเจ้าไม่ได้มาทางลบหลู่สถานที่นี้แต่อย่างใดนะครับข้าพเจ้าจะมาขอโชคขอลาภ ของงวดวันที่16มีนานี้นะครับขอให้สถานที่แห่งนี้แล้วก็เจ้าที่ที่นี่นะครับเปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภให้กับสมาชิกแฟนเพจและข้าพเจ้านะครับให้กับมีโชคมีลาภ ทุกๆคนใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้เขามีโชคในงวดวันที่16นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุทุกคน โอ้ยโอ้ย อันนี้ขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่ครับเนี่ยตรงนู้น
หมดยังเนี่ย
อย่าง
ทุกคนเดินขึ้นไปอีกแล้ว
กัน
ทุกคนครับขอคนละ1แชร์จริงๆใครไม่ดูคลิปนี้นะครับผมถือว่าพลาดมาก จริงๆ ตรงไหนอะ
ข้างบนอันนี้หลวงพ่อเห็น
อ๋อหลวงพ่อเห็น เป็นอะไรอะครับ
หลวงพ่อเห็น ไปได้พลอยจากใน พลอยจากพวกชาวลับแลแล้วก็ มีแม่ชีไป ขอแต่หลวงพ่อจะเอามาทำชาวลับแลให้มาทำเพื่อเอาเงินมาทำบันไดทางขึ้นแต่แม่ชีขอเพื่อจะนำไปทำพลอยมีทำแหวนหลวงพ่อไม่ให้หลวงพ่อไปขายแล้วก็เอาเงินฝากคนข้างล่างไว้
อืม
แม่ชีก็เลยไปพูดให้ชาวบ้านรู้ว่าหลวงพ่อมีพลอยหลวงพ่อก็เลยโดนทุบตายข้างบนถ้ำนี้
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่ตำนานใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คืออัฐิของท่านฝังไว้ในนี้
อ๋อก็คือ
เรื่องจริงแล้วก็ทางแม่ชีหลังจากหลวงพ่อเสียไม่นานแม่ชีก็ป่วย ก็เป็นแผลพุพองมีหนอนเต็มตัวแล้วก็เสียชีวิต
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่อายุไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่ามีตัวตนจริงแล้วก็ตัวตนท่านก็อยู่นี่เพราะว่าท่านไปได้พลอยจากในป่าลับแลมา
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สร้างบันไดนี้
โหทุกคน
แล้วก็โดนชาวมี
เดี๋ยวผมจะแบบนี่เดี๋ยวจะให้ดู คุณดีดูดีเห็นไหมผมขึ้นมา คือสวยมากครับจริงๆเหนื่อยไม่ธรรมดาครับทุกคนขอใช้คำพูดที่หยาบคายนะครับเหนื่อยชิบหาย นะครับจริงๆผมถึงบอกว่า ผมมันเหนื่อยกว่าคุณนะครับแต่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากได้คือคนละ1แชร์ แค่นั้นจริงๆครับนะที่ผมจะมาเอาเลขจากนางโบคี้ ขอคนละ1แชร์ครับ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วครับทุกคน อุ้ยข้างในเย็นมากทุกคน ข้างในเย็นมากครับ นี่ครับอันนี้คือในถ้ำแล้วนะครับทุกคน อุ้ยจะมีคลื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทุกคนขอคนละ1แชร์นะครับอันนี้ภายในถ้ำนะครับ อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงไหน อ๋อนี่แม่ย่าบัวขี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม แม่ย่าบัวขี้นะครับ กาญจนบุรีครับ นี่ครับแล้วก็เป็นกุมารนะครับซึ่งเป็นลูก ของนางบัวขี้นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยว เราไปสักการะนะครับ
เซียมซีด้านบน
ที่กับ พระพุทธชินราชก่อน อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงพระพุทธชินราชนะครับหรือหลวงพ่อใหญ่ นะครับชินราชวัดบ้านถ้ำ นะครับทุกคน ทุกคนครับขอคนละ1แชร์นะครับ นะใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับอันนี้เป็นถ้ำนะครับ ซึ่งเดินขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆประมาณ เกือบ300ขั้นเลยมั้งเนี่ยเพราะมันขึ้นมาอีกหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันครับ เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อย ทุกคนนะครับตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเสี่ยงเซียมซีนะครับนะ เอา อันละ1ดอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ ปุตตะกามโมระเพปุนตังธนกามโมระเพทนัง ลาภกามโมระเพ ลาผัง ยาสะกาโมระเพ ยะสังวันนกาโมระเพวนัง สุละกาโมระเพสุขัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังสุยตังสุตวา พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมนะครับ ขอพรหลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินราชจงบันเดิดให้เกิดความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าและ สมาชิกแฟนเพจทุกๆคนนะครับ วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มารบกวนหรือว่าไม่ได้มาทำการลบหลู่ สถานที่นี้แต่อย่างใดนะครับข้าพเจ้าจะมาขอโชคขอลาภ กับนางโบกี้นะครับที่มีอิทธิฤทธิ์มาก นะครับ นะให้เขาถูกนะครับให้สมาชิกแฟนเพจนะครับที่ดูในช่อง อาจารย์วชิรศักดิ์แล้วล่าเลขเด็ดนะครับให้มีโชคมีลาภของงวดวันที่16มีนาพุทธศักราช2564นี้ นะครับ วันนี้ข้าพเจ้านะครับ จะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ2ดอก นะครับ นะ ถ้าหลวงปู่ใหญ่ นะครับจะให้โชคนะครับกับสมาชิกแฟนเพจนะครับ ขอให้ออกมาจากเซียมซีนะครับ นะเขาจะได้ไปเสี่ยงโชคนะครับนะสาธุสาธุสาธุ ทุกคนครับขอคนละ1แชร์ก่อน ตัวแรกครับทุกคนคือเลข11ครับ ทุกคนตัวเลข11นะครับทุกคน อันที่2นะครับ ตัวที่2คืออะไรเนี่ย28เหรอ ทุกคน28ครับ2818อันนี้เขียนอะไรเนี่ย24อันนี้เขียน28 21นะครับถ้ามารวมกันก็จะเป็น18นะครับ หรืออันนี้เป็น78ก็ได้นะครับ เป็น78ก็ได้เป็น18ก็ได้นะครับอันนี้ CMC นะครับ ทุกคน ขอคนละ1แชร์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะขอจุดธูปเสี่ยงทายกับ แม่บัวขี้เราต้องไปหยิบตรงนู้นมาดูไหม
11 กับ
11กับ 28อ่ะ
28 โอเคด้านนี้นะ
ได้ครับ อ่ะมีเลขไหม
จะไม่มีเสียงไทย อืม
เบอร์11นะครับ อันนี้ไม่มีโชคเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคอ่ะอันนี้เป็นเลขเสี่ยงทายนะครับก็คือ11กับ28นะครับทุกคน อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปขอ แม่ย่าบัวขี้นะครับทุกคน ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ นะครับใครแชร์ผมขอให้มีโชคนะครับทุกคน อ่ะ อันนี้นะครับปู่ใหญ่แต่อันนี้เดี๋ยวแม่นางบัวขี้คือคราวนี้ทุกคน เห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นหินที่มันออกมานะครับ จากที่ แม่ย่าบัวขี้นะครับทุกคนตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือแม่ย่าบัวขี้ อันนี้เป็นกุมารนะครับเป็นกุมารก็คือเป็นลูกใช่ไหมครับเนี่ยเป็นลูก นะครับนะทุกคนอันนี้เป็นแม่ย่าโบคี นะครับซึ่งหินตรงนั้นนะครับมันเหมือน ลักษณะตาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือ มันงอกออกมาเอง ทุกคน อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ อาเจมส์เดี๋ยวถือก่อน ทุกคนครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ของแม่บัวขี้นะครับนะ แล้วก็ กุมารนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ อิเจรุนิ สุวรรณกุราโมโล ปิยะมะมะ สุวรรณกุมาโร โล ลาโภ พระวัง สุวรรณกุมาโร ชัยโยนิจัง ขอกุมารลูกแม่ยาโบคีนำโชคนำลาภนะครับ ให้กับสมาชิกแฟนเพจด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับ นะกุมารนะครับ ถ้าอยากจะให้โชคให้ลาภให้กับสมาชิกแฟนเพจนะครับ ขอให้ เลขเซียมซีนะครับนะ ออกมานะครับให้ตรงกับงวดวันที่ 16 มีนานี้นะครับ ขอให้ สมาชิกแฟนเพจนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้เขามีโชคด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอ2ดอกนะครับ ทุกคน 1อีกแล้วครับทุกคน อันนี้จะเป็น17อันนี้จะเป็น17นะครับ1อีกแล้วน่า1น่าจะมา100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อกี้นี้ไปขอกับปู่ใหญ่เหมือนกัน ปู่ใหญ่ก็ให้1นะครับ อันนี้ก็เป็น1 1น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของงวดนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเลขตรงกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวอาจารย์นะครับ ขอจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ นะครับ เรามาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับ ย่าบัวขี้ผู้ศักดิ์สิทธิ์ย่าบัวขี้ผู้มีฤทธิ์นะครับ วันนี้ข้าพเจ้านะครับไม่ได้มาทำการลบหลู่แต่อย่างใด แต่ข้าพเจ้านะครับและสมาชิกแฟนเพจนะครับ จะมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 16 มีนา 2564 นี้ ขอให้แม่ยางบัวขี้นะครับ ถ้าอยากที่จะให้โชคกับสมาชิกแฟนเพจ นะครับ แล้วก็ช่องอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับ ขอให้มาขึ้นเลขธูป2ดอกนี้นะครับ ขอ3ตัวตรงๆนะครับ วัดนี้จะได้โด่งดัง แม่ย่าบัวขี้จะได้โด่งดังนะครับ ในพื้นที่ ใครถูกนะครับ ก็สามารถที่จะมาแก้บนให้กับแม่ย่าได้นะครับ ถ้าข้าพเจ้านะครับ <coughs> ถ้าเลข3ตัวตรงนี้นะครับ ถูกในรางวัลที่16นี้นะครับข้าพเจ้าจะเอา ชุดไทยนะครับมาถวาย นะครับกับแม่ย่าโบกี้นะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ นะขอให้แม่ย่านะครับให้ถูก3ตัวตรงๆเลยนะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้มีโชคใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวย นะครับนะสาธุสาธุอ่ะ ทุกคนอันนี้ขอไม่